ไปต่อกันที่ชัยยาสุราษฎร์ธานีนะครับเขามีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลครับแด่ศพไร้ญาติประจำปี 2559 นะฮะจัดขึ้นโดยมูลนิธิกู้ภัยนะครับเขาก็เป็นการทำพิธีเพื่อส่งบรรดาศพไร้ญาติครับไปสู่ภพภูมิที่ดีมีบรรดาสมาชิกของอาสาสมัครกู้ภัยอำเภอไชยามาร่วมพิธีฮะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าระหว่างที่ทำพิธีอยู่ มีเต่านาตัวหนึ่งฮะอายุประมาณสัก3ขอไปฮะอายุประมาณสัก 5-6 ปี
ครับ
น้ำหนักประมาณ 3 กิโลกรัมอยู่ๆมันก็คลานเข้ามาในพิธีฮะ คือก็ทำให้คนที่ร่วมพิธีเนี่ยรู้สึกสนใจชาวบ้านเองก็เชื่อว่า เต่าตัวนี้คงอยากจะมาไถ่ชีวิตตัวเองแล้วก็ตามธรรมเนียมฮะพอเต่าเข้ามาปุ๊บชาวบ้านก็จับมานะฮะมา
ฮะ
ทาแป้งให้มีกลิ่นหอมนะครับบางคนก็เอาทองคำเปลวติดก็ยังมีตัวของน้ำมันหอมระเหยทาที่บริเวณท้องมาหน่อยนะฮะแล้วก็ตามธรรมเนียมอีกเช่นเคยครับก็ต้องมีการถามหาเลขกันนิดหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะเพื่อโชคลาภช่วงของเทศกาลปีใหม่ด้วย
ฮะ อืมแต่เต่ามันไม่ได้ตอบนะฮะเรื่องเลขเด็ดแต่ว่าไปทำปะแป้งไปทำน้ำมันที่มีกลิ่นหอมเนี่ยแล้วแต่จะไปตีความ
ก็ตามความเชื่อคนไทยนะเวลาเขาเจอเต่าเนี่ยเขาชอบเอาแป้งมาทาแล้วชอบโรยที่บริเวณตรงใต้กระดองตรงท้องของมัน
กับ อ้อฮะ
แล้วก็ไปตีความกันว่าเจอเลขอะไร
อืม
มันก็ต้องเจออยู่แล้วครับเพราะว่าลายตรงกระดองของมันเนี่ยมันมีหลายลายมันต้องตรงสักเลขหนึ่งนะฮะ
แล้วแต่จะเห็นนะฮะ